เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนิติพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อสิ่งแวดล้อมพรรคก้าวไกลครับผมขอร่วมอภิปรายในยติด่วนด้วยวาจาเพื่อขอให้ยุบสบคและและหาทางแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับส่งให้กับทางรัฐบาลด้วยครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับผมเข้าเป็นนิสิตคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับภาพจำในอดีตครับหลายเรื่องจนถึงทุกวันนี้ครับ คือคอหมูย่างเจ๊แดง สยามสแควร์ครับพูดแบบนี้ครับหลายคนนึกภาพออกตามไม่ทันทีเลยครับ ใครอยากกินคอหมูย่างนะครับอยากกินอาหารอีสานแซ่บๆนะครับไปที่ร้านเจ๊แดงครับกินเสร็จครับเดินไปที่สยามครับ ซื้อเสื้อผ้าจับจ่ายใช้สอยครับนี่คือภาพที่ชินตาครับท่านประธาน แต่วันนี้ครับวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่เราอยู่ในยุคโควิดมาเกือบสองปี ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ ภาพจำในอดีตนี่ไม่เหลือเค้าลางเดิมแล้ว ร้านคอหมูย่างเจ๊แดงครับเก่งครับผมที่ปรับตัวได้ทัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะขายของได้ตามที่ควรจะเป็นนะครับเพราะอะไรครับคนซื้อไม่มีเงินครับ เขาก็ต้องประหยัดอดออมตกงานกันบ้างละถูกลดเงินเดือนกันบ้างละทุกอย่างลดหมดครับ แต่ที่ไม่ลดเลยเนี่ยคือหนี้สิน แล้วสยามนะครับ วันนี้เป็นยังไง สัปดาห์ที่แล้วครับพุธที่แล้วสภาล่มครับผมไปที่สยามมาไปลงพื้นที่ครับขอสไลด์ด้วยนะครับ ร้านขายของร้านอาหารมีทั้งปิดตายครับมีทั้งเปิดเปิดปิดปิดสไลด์เปิดเลื่อนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เจ้าของร้านครับทุกวันนี้ก็หายใจกันไม่ทั่วท้องแล้วนะครับ ความหวังของเขาครับเขาไม่คาดหวังอะไรจากนายกรัฐมนตรีแล้ว ทุกวันนี้นะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยความหวังมีอยู่แค่สองวันครับเขาหวังหวยแม่น้ำหนึ่งครับ ความหวังของเขาครับ เขากราบไหว้ไอ้ไข่ครับ ขอพรจากไอ้ไข่ ขอให้ได้ขายของให้ได้ดีๆธุรกิจใดบ้างอนุญาตให้เปิดได้ ธุรกิจใดบ้างเปิดได้แต่มีความจำเป็นต้องควบคุมอย่างใกล้ชิด นายกทำได้ไหมครับ ร้านขายอาหารสดครับเขาต้องสต็อกอาหารร้านขายของก็มีค่าใช้จ่ายยาวเหยียดครับ ไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ สำหรับหลายคนเนี่ย คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตแล้ว ไม่มีอีกแล้วครับเปิดกระเป๋าเงินมาไม่มีเหลือแม้แต่บาทเดียวแล้วครับ คนค้าขายนะครับไม่มีใครเขาอยากเจ๊งแล้วครับถ้าเขามองเห็นโอกาสเนี่ยเขาสู้สุดชีวิตครับ เรื่องที่สองครับ คือเรื่องเงินทุน ค้าขายนะครับไม่มีใครที่ทุกคนที่ไม่มีใครนะครับที่สายป่านยาว นะครับมีส่วนน้อยครับที่สายป่านยาววินาทีนี้ที่ผมพูดอยู่นี้นะครับ หลายคนเนี่ยสายป่านขาดไปแล้ว เพราะเดือนที่แล้วครับไม่มีเงินไปหมุนจ่ายหนี้ ท่านนายกต้องทำให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้จริงๆไม่ใช่ซอฟท์โลนทิปที่มีอย่างทุกวันนี้แล้วมันกู้ไม่ได้ เพราะคนค้าขายรายเล็กรายน้อยครับ เขากู้กับธนาคารพาณิชย์ไม่ได้ เงื่อนไขมันเยอะ ง่ายๆเลยครับแค่ธนาคารพาณิชย์นะครับ เขาเดินพอเดินคนอยากกู้เนี่ยเดินไปถึงธนาคารปุ๊บธนาคารขอดูบัญชีย้อนหลังหกเดือนในยุคโควิดนี้ ธนาคารไหนจะปล่อยให้กู้ครับ ไอโครงการซอฟท์โลนของรัฐบาลเนี่ยไม่ตอบโจทย์ทำไม่ได้จริงไม่ช่วยอะไรเลย รัฐบาลต้องทำให้คนเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้จริง แล้วยืดหยุ่นให้มากกว่านี้ครับ ไม่มีใครเถียงท่านเลยครับว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้มีความยากในการวางแผนแต่นี่เราอยู่กับโควิดมาเกือบสองปีนายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่หัวโต๊ะมาเกือบสองปีเนี่ยคาดการอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ สิ่งที่พ่อค้าแม่ขายกลัวที่สุดนี่คือความไม่แน่นอนของรัฐบาลเช้าพูดอย่างเย็นพูดอย่าง เหมือนไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม พูดกันไปคนละทิศคนละทางครับ ในสถานการณ์ที่ยากแบบนี้ครับผู้นำที่ดีต้องพูดแล้วมีความเชื่อมั่น ต้องพูดแล้วสร้างพลังบวกให้กับประชาชนให้เขามีกำลังใจที่จะฮึดมาต่อสู้ครับ อันนี้อะไรครับวันดีคืนดีออกมาชูสองนิ้วหัวเราะพูดจาแถลงข่าวกันหัวเราะกันเอิ๊กเอิ๊กอักอัก ประชาชนเขาไม่ตลกด้วยนะครับ แล้วระวังนะครับวันหนึ่งประชาชนเขาจะออกมายืนและชูนิ้วให้กับท่านบ้าง อีกเรื่องครับไม่ซ้ำประเด็นครับ ที่เกี่ยวข้องกับโควิดโดยตรง นั่นคือเรื่องขยะโควิด ผมฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเลยครับผมรู้ว่าทีมงานท่านเนี่ยส่อง Facebook ผมทุกวันดูว่าผมจะพูดอะไรบ้าง นี่ครับ ขยะโควิด แล้วที่ทิ้งหน้ากากอนามัยอยู่ไหนครับ คนไทยเกือบหกสิบเจ็ดล้านคนครับใส่หน้ากากทุกคน เอาผมคิดง่ายๆเลยผมตัดหน้ากากผ้าออกไปนะเราจะมีขยะที่เป็นหน้ากากอนามัยแบบนี้นะครับ สามสิบล้านชิ้นเกือบสามสิบล้านชิ้นต่อวัน ท่านจัดการกับขยะโควิดนี้อย่างไรครับ ทุกวันนี้นะครับผมทำได้ดีที่สุดคือแบบนี้ครับ รวมเอาไว้แล้วใส่ขวดพลาสติกใสไว้แบบนี้ แล้วค่อยไปทิ้งทีเดียว ปัญหาครับ จะเอาไปทิ้งที่ไหน รัฐบาลฟังแล้วจัดเลยนะครับขอให้เพิ่มพื้นที่ในการทิ้งขยะโควิดนี้ สร้างความมั่นใจให้กับผมเลยครับทุกวันนี้ผมไม่มั่นใจเลยว่าเชื้อโรคจากขยะโควิดนี้ จะกลับมาติดคนอีกไหม ช่วยทำให้มั่นใจหน่อยนะครับว่าขยะโควิดในกรุงเทพมหานครที่ส่งไปเผาที่โรงงานโรงขยะอ่อนนุช ขยะโควิดในกรุงเทพมหานครที่ส่งไปส่งไปจัดการที่โรงขยะหนองแขม มีความปลอดภัย ทำให้มั่นใจหน่อยนะครับว่าขยะโควิดที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยท่านจัดการอย่างไร เพราะทุกวันนี้คนเก็บขยะยังไม่มีชุด พี พี อี ที่ใส่เพื่อป้องกันเชื้อโรคในการทำงานเลยครับ สุดท้ายแล้วครับฝากไปถึงท่านนายกครับ ท่านต้องบินให้สูง มีสายตาที่แหลมคมเหมือนเหยี่ยว แล้วทำให้คนค้าขายกลับมาค้าขายได้เร็วที่สุด อย่าเป็นนกเล็กที่บินต่ำครับ อย่าให้เขาพูดได้ว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนกกระจอก ขอบคุณครับท่านประธาน